เอาละหมอรัสเซียนะ ถามนะ ได้เลย เอ้ย เดี๋ยว เสียงใคร เสียงใครวะ เสร็จวัน มันน่าดี หัวเจ้า บัดนี้จะเจ้าสาให้อยู่ อะไร เตรียมตัวไว้ดีเลย พิซซ่า พิซซ่าซ้าย อร่อย แต่ละนั่งแกเตรียมตัวตายได้เลย ไอ้กระดูกดำ เอาดาบนี่ไปกินซะ ซะ นี่ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวไปเก็บอาวุธเลย โอเค โอเค เดี๋ยวฉันกระโดดลงมาได้
ใช่ ใช่
เป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย นี่ข้าวหลามบู เอาไปกินซะ นี่ผมบอกว่าแล้วข้าวหลามบู